สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะเพื่อนๆ มาดามเข้าครัวอีกแล้วนะคะมื้อนี้เข้าครัวพี่น้อง แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ จะมีเพื่อนมาหาน้องๆมาหานะคะ แกงเห็ด แกงเห็ดพี่น้อง เบิ่ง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  พี่น้อง แกงเห็ดรวมมิตรพี่น้อง ใส่มะอื้อ มะอื้อมันแน่มะอื้ออ่อนแน่ ไปอีตู แกงแบบบ้านๆ แกงแบบเล่าๆได้พี่น้องเด้อ หัวหอมใบหอมนะคะ ได้เวลาก็จะ โยนใส่เลยนะคะเพื่อนๆเอ๋ย เมนูอะไรเอ่ย สมผัก สมผักคั่นเองนะพี่น้องคั่นเองแซ่บแซ่บ อืม เดี๋ยวปรุงก้นพี่น้องปรุงก้น ข้าแต่แอบเบลอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ซิมก่อนพี่น้องซิมก่อน แซ่บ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  แซ่บอีดี ทักทายนะคะเพื่อนๆมื้อนี้วันหยังพี่น้องวันวันศุกร์สัปดาห์เด้อพี่น้องวันศุกร์สัปดาห์พี่น้องลืมหอดวัน พริก พริกสวนนะคะพริกสวนนะคะ นั่นคือต้นหอมนะคะ ร้อนร้อน กี่นาทีแล้ว ถ่ายวิดีโอมือละสามวินาทีพี่น้อง วันนี้ เอ็ก เอ็ก หน่อยนะคะแม่ครัว เอ็ก เอ็ก หน่อยนะคะ <laughs> วันนี้น้องๆจะมาหานะคะเพื่อนๆเอ้ยผมก็งอกเลยพี่น้อง หกสิบจังโอเคอยู่นะเนี่ย พี่น้องไป โรยใส่ โรยใส่ทิ้งใส่เลย แค่นี้ก็ปรุงได้แล้ว ร้อนๆแล้วพี่น้องปรุงได้แล้วพี่น้องเอ้ย แค่นี้ก็แซ่บเวอร์แล้วนะคะ แม่ครัวแซ่บเวอร์นะคะเพื่อนๆเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาอื้อมาอื้อ ปรุงก่อนพี่น้องปรุงไฟก่อนพี่น้อง ปรุงแล้วนะคะ น้ำเดือดๆนะคะ เมนูแซ่บๆนะคะ แซ่บเวอร์แล้วพี่น้องเบิ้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 ง เห็ดร่วมมิตร ว้ายเป็นกีกีเป็นกีกีแล้วพี่น้อง น้ำยานั่ง คั่นเองนะคะ พอแล้วพอแล้วเมนูโปรดแล้วนะคะบ๊ายบาย ทานด้วยกันนะคะอืม วันๆเข้าแต่ครัวนะคะ บ้านนี้ คิดถึงนะคะอู้หัวกระเถิก ทั้งล้านทั้งเถิกพี่น้องเอ้ยโอเคนะคะ รักทุกคน บ๊ายบาย